แพนเค้กควงแขนสารวัตรหมีจัดพิธีวิวาห์แบบล้านนาสุดอบอุ่นณไร่เชิญตะวัน หลังจากเพิ่งควงแขนเข้าพิธีวิวาห์แบบประเพณีไทยไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับแฟนหนุ่มสารวัตรหมีหรือพันตำรวจโทดรศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ณโรงแรมวอลดอฟแอสโทเรียแบงคอกท่ามกลางความปิติยินดีของเพื่อนๆญาติพี่น้องและครอบครัวทั้งสองฝ่าย ล่าสุดแพนเค้กได้เผยภาพแห่งความประทับใจจูงมือสารวัตรหมีจัดพิธีวิวาห์อีกครั้งในแบบวิถีล้านนาที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายโดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่า กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ววชิระเมธีที่เมตตาจัดพิธีแต่งงานแบบล้านนาให้อย่างอบอุ่นค่ะพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกัลยาณมิตรบุญที่ร่วมบุญกันมาเสมอกราบขอบพระคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทีมไร่เชิญตะวันทุกคนนะคะที่ดูแลกันอย่างอบอุ่นเสมอค่ะ เรื่องราวดีๆของแพนหมี ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรักและความยินดีสถานที่ก็สวยงามสมกับเป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยอย่างยิ่ง